คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงเป็นซิงเกิลเทอร์โบแรงม้า 170 แรงบิด 405 นิวตันเมตรเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue นั่นเองนะครับ สวัสดีผมแอปเปิลฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับ 1 ของประเทศไทยนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับช่องฟอร์ดแอปเปิลนั่นเองนะครับวันนี้เราก็มีรถอีก 1 คันที่จะรีวิวให้พี่ๆเพจได้ชมกันนะครับคันนี้เป็นรุ่น Everest Sport คันนี้เพิ่มแพ็กเกจอีก 58,000นะครับคันนี้ก็ราคารถเนี่ย1,484,000นะเพิ่มแพ็กเกจอีก 58,000เรียกว่าเป็นระบบการขับขี่เทคโนโลยีเหมือนรุ่นท็อปสุดเลยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกันรอบคันของรถคันนี้นะครับก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Ford Apple ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับคันนี้มีอะไรบ้างชุดแต่งที่แต่งให้กับลูกค้านะครับด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เรียกว่าเดิมๆเลยนะครับกระจังหน้าของสปอร์ตเนี่ยก็เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับมีโลโก้ Ford สีดำนะครับมีกล้อง 360 องศารอบคันให้เพราะว่าเราเพิ่มแพ็กเกจอีก 58,000 เท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว Everest Sport คันนี้นะครับ กระจังหน้าก็ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ลมเนี่ยมันเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยลมเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่เกิดความร้อนนะครับอากาศไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับแล้วก็ด้านล่างเซ็นเซอร์หน้าของรุ่น Sport Package เนี่ยจะมีให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะครับด้านหน้า 4 แล้วก็หลัง 4 ที่เพิ่มแพ็กเกจอีก 58,000 เท่านั้นเองนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเลี้ยวตามล้อกรณีถ้าลูกค้าขับรถอยู่แล้วเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยไฟตัดหมอกทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะติดตามล้อเลยนะครับก็เพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้าที่เราใช้งานอยู่นะครับก็เรียกว่าลูกค้าเนี่ยขับเส้นทางที่มันมืดมากๆเนี่ยไฟตัดหมอก LED ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเราเสริมด้วยห่วงลากจูง 2 ห่วงเลยทางด้านซ้ายแล้วก็ขวานะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถลากจูงจากด้านหน้าได้นะครับตัวนี้ก็ ลากจูงได้ 3.5 ตันเลยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับห่วงนี้ยึดติดกับแคสซีรถเลยนะครับก็เรียกว่าลูกค้าใช้งานได้จริงด้วยนะครับ แผ่นกระแทกด้านล่างตรงนี้นะครับเอาไว้เวลาเราขับทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อหรือเป็นเส้นทางที่เป็นออฟโรดเนี่ยแผ่นตัวนี้จะช่วยกันกระแทกของเครื่องยนต์ได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยขับรถอยู่เนี่ยถ้ามีเศษของแข็งไปกระทบเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเกิดความเสียหายนะเพราะว่าเครื่องยนต์ด้านหน้าเราเนี่ยมีทั้งคอมแอร์หม้อน้ำต่างๆเนี่ยที่เป็นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็ถือว่า save ได้แล้วก็เวลาเราขับลุยน้ำตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นที่รีดน้ำออกไม่ให้เข้าเครื่องยนต์นะครับก็หรือว่าเหมือนในการที่คอย พัดน้ำออกนะครับไม่ให้เข้าไปสู่เครื่องยนต์ที่เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับ ระบบเรดาร์สัญญาณจับตรงนี้นะครับระบบ Adaptive Cruise Control ของรุ่น Everest Sport เนี่ยถ้าเราเพิ่มแพ็กเกจ 58,000 จะได้เป็นระบบความปลอดภัยของการขับขี่เหมือนรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะมีกล่องเรดาร์จับระยะรถคันหน้ากรณีถ้าเราเปิดระบบที่พวงมาลัย Adaptive เนี่ยรถเราจะวิ่งขับโดยอัตโนมัตินะครับ ตามกับรถคันหน้ารถคันหน้าเนี่ยเขาอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่รถเราก็จะขับความเร็วตามกับรถคันหน้ารถคันหน้าเขาหยุดรถเราก็หยุดตามนะครับเรียกว่าเป็นระบบจับสัญญาณเรดาร์ตัวนี้นะครับและอีก อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาจากตัว Everest Next Gen ก็คือ Stop and Go นะครับรถก็ หยุดอัตโนมัติรถก็ออกตัวอัตโนมัติเช่นเดียวกับรถคันหน้านะครับเรียกว่ามีทั้งหยุดอัตโนมัติแล้วก็ออกตัวด้วยนะครับตัวนี้คือกล่องจับสัญญาณเรดาร์ Adaptive Cruise Control กับระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับ ทีนี้ด้านบนของรุ่น Everest Sport เนี่ยก็ไฟหน้าเป็นแบบ LED Multi Reflector เป็นไฟ C Clamp เป็นไฟ Daytime Running Light ไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยว สีส้มอยู่ตรงไฟหน้านะครับไฟหน้าของเราเป็น LED ครับแสงสีขาวนะครับก็เรียกว่าถ้าเราเปิดไฟหน้าตอนคืนเนี่ยแสงสีขาวจะช่วยเราเห็นเส้นทางสว่างเลยนะครับตัวนี้ บนฝากระโปรงของเราใส่เป็นอะคริลิกคำว่า Everest เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะครับก็เรียกว่าเสริมให้รถมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะเป็นอะคริลิกที่ติดให้กับตัวรถเลยนะครับ ฝากระโปรงรุ่น Everest หรือรุ่น Next Gen ทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบ Aerodynamic นะครับก็เรียกว่ามีเส้นขอบมุมตัดเนี่ยเขาจะทำให้รถเนี่ยมันลู่ลมได้ดีนะครับไม่ตื้อลมแล้วก็ทำให้รถเนี่ยมันวิ่งได้นิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่าเราขับรถเนี่ยรถจะไม่ต้านลมนั่นเองนะครับทีนี้รุ่น Sport Package ตัวแพ็กเกจเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับตัว Everest Sport ที่เป็นตัวธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าภายในเขาเป็นแบบไหนกันนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของรุ่น Everest Sport นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงเป็นซิงเกิลเทอร์โบแรงม้า 170 แรงบิด 405 นิวตันเมตรเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue นั่นเองนะครับ สำหรับตัวแพ็กเกจของตัว Everest Sport เนี่ยเราจะมีการอัปเกรดเปลี่ยนแปลงใหม่จากด้านซ้ายเลยนะครับตัวนี้ น้ำมันเบรกจากของเดิมที่เป็นหม้อลมเบรกแบบปกติอยู่ถ้าเป็น Everest Sport นะครับถ้าไม่เพิ่มแพ็กเกจจะเป็นหม้อลมเบรกแบบปกติแต่ถ้าเราเพิ่มแพ็กเกจอีก 58,000เราจะได้เป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ Electronic Brake Booster ที่นิยมใช้กับรถยนต์ไฮบริดแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับอนาคต Everest ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะมีมาในไทยแน่นอนครับตัวนี้ก็พัฒนาออกมาแล้วนะครับแปลว่าเป็นไฟฟ้านั่นเองนะครับ น้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับมีตำแหน่ง max แล้วก็ min บอกอยู่นะครับแล้วก็น้ำยาฉีดกระจกอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ลูกเทอร์โบ1ลูกข้างเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบ1ลูกซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองนะครับ กรณีถ้าเราใช้รถไปนานๆเนี่ยเราควรเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเพื่อที่จะเช็คของเหลวต่างๆเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางไกลของลูกค้านั่นเองนะเปิดสัปดาห์หนึ่งครั้งก็พอเพียงพอแล้วนะครับ เครื่องยนต์เราออกแบบใหม่นะเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่า 2.0 นะครับทำเครื่องยนต์เนี่ยให้มันห่างกับตัวด้านหน้ารถนะเพื่อที่จะให้มันมีช่องด้านหน้ากว้างมากขึ้นนะเพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดีอากาศไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับแล้วก็ป้องกันการชนด้านหน้าด้วยนะ เกิดถ้าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้รับความเสียหายเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะมีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะครับก็ช่วยการลดการชนของ เครื่องยนต์ได้นะครับมีแผ่นยางครอบเครื่องของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลดการสั่นลดเสียงได้ด้วยสำหรับตัวแผ่นยางครอบเครื่องตัวนี้นะครับลดการรั่วซึมก็คือพวกน้ำยา น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์นั่นเองนะครับ แล้วก็พัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้านะครับเรียกว่าเรามีการอัปเกรดใหม่ให้มันมีกำลังวัตต์มากขึ้นคือ800 วัตต์ใช้พัดลมไฟฟ้าตัวใหญ่นะครับที่จะคอยไล่ความร้อนที่ไม่ให้เข้าเครื่องยนต์นั่นเองทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความร้อนนะครับแล้วก็พัดลมไฟฟ้าของเราตัวนี้ใช้เป็นเรียกว่ามีตัวรีเลย์คอยวัดอุณหภูมิต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยเราจะวัดทั้งหมดเลยสำหรับตัวพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับเรียกว่าเป็นพัดลมไฟฟ้าของแกเลตนะที่ใช้กันสำหรับตัว Everest Sport ที่เป็นแพ็กเกจนะครับตัวนี้แล้วก็พัดลมเนี่ยของตัวไอ้พัดลมไฟฟ้าเนี่ยก็ยังทำงานแยกส่วนกับเครื่องยนต์ด้วยนะครับทำงานเรียกว่าของใครของมันเลยนะครับ ท่ออินเตอร์ตัวนี้เรามีการอัปเกรดใหม่นะครับ ให้มันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็ถือว่า มีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็พัฒนาการของตัวท่ออินเตอร์เนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ alternator หรือไดชาร์จจาก 210 เราเปลี่ยนเป็น 250 แล้วนะครับลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยจับคู่กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ AGM 12 โวลต์ 80 แอมป์นะครับก็เรียกว่าแบตเตอรี่ลูกใหญ่เนี่ยของ AGM เนี่ยก็นิยมใช้กับรถยนต์ที่เป็นเกียร์ออโต้สำหรับ Ford Next Gen เนี่ยถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยจะใช้ AGM ทั้งหมดเลยนะครับก็เรียกว่าเราก็สามารถดูได้จากแบตเตอรี่ถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟิวส์จุดติดกับแบตเลยนะครับท่อน้ำยาเดินใหม่นะไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะครับทำให้แอร์เวลาลูกค้าเปิดใช้งานแอร์เนี่ยท่อน้ำยาเนี่ยเราสังเกตมันจะผ่านไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มีความร้อนทำให้แอร์เวลาลูกค้าเปิดเนี่ยมันก็จะเย็นขึ้นใช่ไหมเย็นจัดเลยสำหรับ Ford Next Gen ของเรานะครับ เรื่องความเย็นเนี่ย Ford เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะสำหรับตัวความเย็นนั่นเองนะครับทีนี้ด้านข้างเรามาดูกันว่า Sport Package คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกชุดแต่งแบบไหนบ้างนะครับคันนี้ต้องบอกว่าโหลด2นิ้วนะครับเรากดความสูงรถเนี่ยให้ลงไปอีก2นิ้วเรียกว่ามีการอัปเกรดช่วงล่างนี่เรียกว่าจัดเต็มกันเลยนะครับ คันนี้เปลี่ยนปีกนกใหม่ เป็นปีกนกใหม่เป็นของ Profender เพราะว่าคันนี้มีการอัพโหลดให้มันลงถึง2นิ้วนะครับรถเรียกว่ารถเตี้ยลงถึง2นิ้วเลยนะครับเปลี่ยนโช้ค Profender เป็นของ OEM 2.5 นะครับเรียกว่าเป็นโช้ค ที่เรียกว่าปรับความนุ่มความแข็งได้อัตโนมัตินะครับมีการปรับเซตความแข็งได้ถึง8ระดับเลยนะครับมีตัว sub tank ในการปรับความแข็งของตัวโช้คนั่นเองครับ OEM 2.5 เนี่ยก็จะเรียกว่าถ้าเราขับทางเรียบโช้คเขาจะปรับความนุ่มแบบอัตโนมัติแล้วก็ขับทางออฟโรดเนี่ยโช้คก็จะปรับความแข็งให้อัตโนมัติเพราะว่าโช้คตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นโช้คตัวท็อปสุดแล้วนะครับ Profender OEM 2.5 นะครับมีการอัปเกรดเปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender ปีกนก Profender เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเราอัปเกรดปีกนก2ชั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เราขับรถได้ดีขึ้นนะครับขับได้นิ่งขึ้นกรณีถ้าเราใช้ความเร็วเนี่ยรถมันจะไม่โยกไม่โยนแล้วก็การทรงตัวของช่วงล่างเนี่ยมันจะ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่าถ้าเรามีการยก2นิ้วหรือเรากดรถให้มันลงโหลด2นิ้วเราต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับเพื่อจะให้รถเนี่ยองศาของรถเนี่ยมันการทำงานได้ 100% นะครับ ทีนี้ ยางเราใช้เป็นของ Toyo Pro-Set นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็น Pro-Set ST ก็คือเป็นซีรีส์ยางของโตโยยาง Pro-Set ST เนี่ยเขาจะเป็นดอกยางเนี่ยเขาจะเรียกว่าวิ่งทางเรียบ ไม่เน้นออฟโรดนะครับเน้นทางเรียบอย่างเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นลายซิ่งๆแบบนี้เลยนะครับเป็นซี่ที่เรียกว่ารีดน้ำได้ดีนะถ้าเราขับทางเรียบที่มันมีน้ำขังอยู่ยางตัวนี้เอาอยู่นะครับเพราะว่าเขาเน้นทางเรียบไม่ได้เน้นออฟโรดนั่นเองนะครับเรียกว่าถ้าลูกค้าเน้นออฟโรดก็จะเป็นโตโย Open Country ที่เราเห็นกันใช่ไหมครับ RT แต่ถ้าลูกค้าเน้นทางเรียบเนี่ยก็จะเป็นโตโย Pro-Set ST ตัวนี้นะครับซีรีส์ยางเราใช้ 265/50 R20 เป็นยางขอบ 20 เลยนะครับรับกับแม็กที่เป็นของ Lenso รุ่น Baroque นั่นเองนะครับ Lenso Baroque ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมเป็นลายก้านแบบนี้นะครับเป็นลายก้านซี่ๆแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามนะเป็นลายสีดำด้านแบบนี้เลยของ Lenso Baroque ตัวนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามรับกับยางที่เป็นโตโยนะครับ Everest Sport รับเราใช้เป็นดิสเบรกหน้าแล้วก็ดิสเบรกหลังดิสเบรก4ล้อเลยนะครับมีระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก EBD การใจแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมี ROM การลดพลิกคว่ำให้ด้วยแล้วก็ HLA Hill Run Assist นะครับรถออกตัวบนทางลาดชันระบบปลอดภัยเนี่ยครบครันเลยสำหรับตัว Everest Sport Package คันนี้นั่นเองนะครับ มาด้านข้างกันบ้างด้านข้างเราก็ สีดำเงานะถ้าเป็น Everest Sport จะเป็นสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงกระจกมองข้างซ้ายขวามีไฟส่องเท้าด้วยเป็น LED แสงสีขาวแบบนี้เลยนะครับกรณีถ้าลูกค้ามากลางคืนนะครับไฟส่องเท้าเนี่ยจะช่วยเปิดประตูเวลาเรามากลางคืนนั่นเองครับแล้วก็จะเห็นทางเดินที่เรามาเปิดประตูรถนั่นเองนะครับนี่สว่างเลยแบบ LED แบบนี้นะครับ กล้อง360องศาด้านหน้า1จุดนะครับด้านข้าง2จุดด้านท้าย1จุดเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องเนี่ยรอบคันเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ให้หน้าด้วย4จุดหลัง4จุด แล้วก็กล้องมองหลัง กล้องด้านข้างกล้องด้านหน้ากล้อง4จุดเลยเรียกว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่าครบครันเลยนะสำหรับตัว Everest Sport Package คันนี้นะครับข้างประตูมีคำว่า Sport เป็นอะคริลิกสีดำด้านนะครับ บันไดด้านข้างเป็นแบบ side step ของเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็ขึ้นเหยียบได้กันลื่นได้สีดำด้านแบบนี้เลยนะครับลูกค้าก็ขึ้นเหยียบได้แบบใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็ติดฟิล์ม60รอบคันนะครับก็เรียกว่ากันล้อได้ดีแบบเซรามิกเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ราวหลังคาด้านบนเนี่ยลูกค้าก็สามารถหนีบ ของสัมภาระได้นะครับอันนี้จะเป็นแบบหนีบนะไม่ใช่แบบรัดนะเป็นแบบหนีบตัวนี้นะครับสำหรับรุ่น Everest Sport Package นั่นเองนะครับ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะครับ มีปุ่มปลดล็อกล็อกรถอยู่ในปุ่มเดียวกันแล้วก็ปุ่มปลดฝาท้าย2ครั้งนะฝาท้ายก็จะเด้งขึ้น2ครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็มีสลักดึงกุญแจออกมาได้นะครับตัวนี้กรณีถ้าเราใช้กุญแจแล้วแบตหมดเราก็ต้องมาล็อกแบบ manual เสียบล็อกกุญแจแบบ manual นะครับก็ถือว่าเอาสลักมาบิดล็อกได้และกรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถเราก็สามารถดึงสลักตัวนี้นะครับมาล็อกเด็กที่ประตูฝั่งผู้โดยสารได้นะครับ กรณีถ้าเรามีเด็กอยู่รถเรากลัวเด็กมาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่นะครับเราก็เอาสลักเนี่ยมาล็อกที่ประตูเด็กตัวนี้นะครับให้มันเป็นบิดให้มันเป็นแนวนอนนะครับตัวนี้ก็คือเป็นการล็อกเด็กสำหรับตัวผู้โดยสารที่เป็นเด็กเขาจะไม่สามารถเปิดประตูเล่นได้เวลาเราขับขี่อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ Ford เนี่ยเขามีมาให้เลยนะครับเรียกว่า ผู้โดยสารที่เป็นเด็กหรือผู้โดยสารที่โดนลักพาตัวเนี่ยสามารถลงออกจากรถได้นะครับเรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ฟอร์ดเขาตั้งออกมานะครับด้านท้ายบ้างนะครับของรุ่น Everest Sport เนี่ยดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อมีไว้เพื่ออะไรในการใช้งานนะครับดิสเบรก4ล้อทั้งหน้าและหลังเนี่ยก็จะช่วยระบบ การที่เราเปิดระบบ Adaptive Cruise Control บนพวงมาลัยนะครับระบบดิสเบรก4ล้อเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยเบรก smooth มากยิ่งขึ้นนะครับการผ่อนกระจายแรงเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยทำให้เบรกเนี่ยมันมีความ smooth แล้วก็เบรกแบบเรียกว่าชะลอความเร็วของตัวรถได้ดีนะครับดีกว่าดิสเบรกที่เป็น2ล้อคู่หน้านะครับการเบรกมันจะไม่เหมือนกับตัวดิสเบรก4ล้อตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านท้ายของตัว Everest เนี่ยทุกรุ่นเลยตั้งแต่ตัว 10 จนตัว Titanium Plus จะมีวัดลิงก์ วัดลิงก์ก็จะเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถนะครับไม่ให้รถมันมีการโยกโยนง่ายแล้วก็ช่วยซับแรงกระแทกของตัวช่วงล่างด้วยนะครับวัดลิงก์ก็คือเป็นตัวเหมือนกล้ามคอยยึดรถนะครับก็ช่วยให้รถเนี่ยมันมีการทรงตัวเราขับความเร็วเข้าโค้งเนี่ยรถมันจะมีการทรงตัวที่ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ด้านท้ายนะครับไฟรุ่น Everest Sport เนี่ยเรียกว่าเป็นไฟ signature เลยไฟ LED ยาวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีไฟเบรกไฟเลี้ยวไปถอยเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีตัวที่เรียกว่าครอบเป็นแบบไฟใสแบบนี้ก็ทำให้ไฟมันดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับนี่แบบนี้เลยแล้วก็คำว่า Everest เนี่ยจะเป็นสีเทาด้านนะแบบนี้เลยนะครับสวยงามแบบนี้เลยสำหรับรุ่น Everest Sport นั่นเองนะครับ กล้องถอยหลังมีให้ด้วยกรณีถ้าลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยภาพจะไปออกที่จอ Sync 4A 12 นิ้วภายในห้องโดยสารนะครับก็เรียกว่าระบบความปลอดภัยการขับขี่เนี่ยถือว่าครบครันสำหรับรุ่น Everest Sport นะครับเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดตัวนี้นะครับกรณีถ้าลูกค้าถอยรถมาเรามีสิ่งกีดขวางเซ็นเซอร์เขาจะร้องเตือนภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับ กุญแจเราสามารถกดที่รีโมทได้ 2 ครั้งนะครับตัวนี้ ฝาท้ายจะเด้งขึ้นแบบ hands-free เลยนะครับหรือเราจะเตะเท้าก็สามารถเปิดกุญแจที่ฝาท้ายได้นะครับ ด้านในของตัว Everest Sport หรือ Everest ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปสุดเนี่ย ภายในเขาจะมีความกว้างเท่ากันนะครับแต่แตกต่างกันที่เบาะแถวที่ 3 ถ้าเป็นรุ่นเทรนหรือ Everest เนี่ยจะเป็น Everest Sport จะเป็นแบบ manual นะครับเราสามารถดึงเบาะขึ้นลงได้แบบ manual นะครับถ้าเป็น Everest Titanium Plus ขับ2 Titanium Plus ขับ 4 จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับเราก็จะปัดกดแบบไฟฟ้าได้นะครับภายในเบาะแถวที่2แถว3เนี่ยก็สามารถรับผู้โดยสารที่เป็นเด็กหรือผู้สูงอายุสามารถนั่งได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นรถครอบครัว SUV พาครอบครัวท่องเที่ยวได้ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็เป็นรถที่เรียกว่าอเนกประสงค์7ที่นั่งเลยนะครับก็ลูกค้าก็ที่เน้นมีครอบครัวใหญ่แล้วก็ Everest Sport เนี่ยถือว่าเหมาะนะครับราคาไม่สูงมากนะครับ มีรุ่น Ten รุ่น Ten ก็เหมือนกันภายในเหมือนกันกับตัว Everest Sport นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นทั้ง Ten แล้วก็ Sport นะครับ เบาะแถวที่2ที่3สามารถพับนอนได้หมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งผู้โดยสารแถวที่2กันบ้างว่าเป็นแบบไหนกันนะครับ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังเบาะแถวที่2นะครับเบาะของรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเดินด้ายสีดำแบบนี้เลยครับเบาะหนังรอบคันนะครับ ช่องฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีช่องปรับแอร์แบบนี้เลยนะครับเราสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับแล้วก็มี USB Type C ให้ลูกค้าสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์จากช่อง USB แล้วก็ Type C ได้นะครับภายในสีดำทั้งหมดด้านบนก็จะเป็นสีเบจสีสว่างแบบนี้นะครับมีช่องปรับแอร์ฝั่งผู้โดยสารแถวที่2 2ช่องนะครับแล้วก็มีไฟตกแต่งห้องโดยสารด้านบนลูกค้าก็สามารถกดเปิดปิดใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้านะครับเรียกว่าเดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็เป็นแบบไฟฟ้าเลยนะครับนี่ ปรับพับเอนเบาะ45องศานะครับแล้วก็ปรับดุลหลังกรณีถ้าเราขับรถทางไกลเราเมื่อยหลังนะครับเราก็กดตัวนี้ได้เลยก็จะเป็นการนวดหลังเราก็จะไม่มีความเมื่อยล้าในการขับรถทางไกลนั่นเองนะครับนี่ แล้วก็ฝั่งประตูมือเปิดของรุ่น Everest นะครับก็จะไปปรับกระจกไฟฟ้า4บานปรับพับเลนกระจกไฟฟ้าเลยนะครับฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับกรณีถ้าลูกค้าจะเติมน้ำมันรถต้องปลดล็อกประตูคนขับก่อน นะครับ การปรับไฟหน้านะครับถ้าเราขับรถอยู่แล้วเราดับเครื่องหรือเราสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับไฟก็จะอยู่ที่ตำแหน่งออโต้คืออัตโนมัติกลางวันดับกลางคืนเปิดตัวนี้เลยนะครับนี่ไฟหน้าเปิดปิดไฟตัดหมอกลูกค้าก็สามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็การปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอบวกลบได้ถ้าลูกค้าขับกลางคืนเนี่ยแสงสว่างหน้าจอมันสว่างเกินไปลูกค้าก็ลดไฟได้นะครับ แต่กรณีถ้าเราบรรทุกของท้ายกดหน้าเชิดเนี่ยก็สามารถลดไฟได้4ระดับเลยตัวนี้นะครับกรณีถ้าเราขนของมาเยอะมากท้ายมันกดหน้ามันเชิดก็ลดไฟได้นะครับนี่ตั้งไฟได้4ระดับเลยนะครับ ทีนี้พวงมาลัย ของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะปรับได้ถึง4ทิศทางนะครับกรณีถ้าเราจะปรับพวงมาลัยก็ดึงสลักใต้พวงมาลัยมานะครับ แล้วก็ยืดเข้ายืดออกนะครับแล้วก็ขึ้นลงได้นะครับตัวนี้นี่พอได้ที่แล้วปุ๊บเราก็ล็อกที่ใต้พวงมาลัยเท่านั้นเองนะครับแล้วเรามาดูฝั่งพวงมาลัยบ้างว่ามีการปรับออปชันอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยทางด้านขวานะครับก็จะมีการเซตค่าหน้าจอฝั่งคนขับ8นิ้วนะครับมีการเซตอะไรกันบ้างนะครับเรากด3ขีดตัวนี้เลยนะครับ ในการเซตค่าหน้าจอนะครับ กด3ขีดเข้าไปนะครับก็จะมีการตั้งค่า My View เดินทางน้ำมันนะครับ Off Road การลากจูงตำแหน่งเครื่องเสียงนะครับแล้วก็รายการโทรศัพท์การตั้งค่ามีอะไรบ้างการตั้งค่าก็มีเนื้อหาบนหน้าจอนะครับมุมมองคลาสสิกในการใช้งานนั่นเองนะครับการตั้งค่าได้นะครับ โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์ก็จะเป็นการเช็คของคุณภาพของน้ำมันเครื่องกรณีถ้าลูกค้าใช้รถรุ่นก่อนๆเนี่ยก็จะต้องเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดนะครับรุ่น Next Gen ของเราเนี่ยไม่ต้องแล้วครับเราเข้ามาที่โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์แล้วก็มาที่คุณภาพน้ำมันเครื่องได้เลยก็จะเป็นการเช็คของคุณภาพน้ำมันเครื่องว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่เราต้องถ่ายของน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งซ้ายของตัวหน้าจอนะครับ ฝั่งซ้ายหน้าจอนะครับเป็นการปรับของระบบ Adaptive Cruise Control มี Lane Keeping ให้เราได้ใช้งานนะครับ Lane Keeping นี่จะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อความเร็วที่ 65 ขึ้นไปนะครับจะเป็นเรียกว่าการรถออกนอกเลนเราสามารถเปิดปิดระบบได้นะครับเราแค่กดเท่านั้นเองหน้าจอเขาก็จะขึ้นระบบช่วยรักษาช่องทางปิดนั่นเองพอเราจะเปิดเราแค่กดซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับระบบรักษาช่องทางก็จะเปิดเท่านั้นเองนะครับ limit คือจำกัดความเร็วนะครับเราจะจำกัดความเร็วไหลแล้วกดเข้าไปนะครับ ระบบความเร็วเขาจะขึ้นให้เราตั้งค่าเริ่มต้นที่ 20 เราก็กดเซตบวกเข้าไปนะครับนี่ตั้งความเร็วได้เลยนะครับกดค้างไว้ความเร็วจะขึ้นเป็นหลัก 10 เราล็อกความเร็วไว้ที่ 80 นะครับระบบรถก็จะวิ่งได้แค่ 80 เท่านั้นถ้าเราจะเพิ่มความเร็วเราแค่กดเซตบวกค้างไว้เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่งเราแค่บังคับที่พวงมาลัยเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control เรียกว่าล็อกความเร็วแบบอัตโนมัติเรากดเข้าไปแล้วก็เซตความเร็วนะครับตรงนี้ รถของเราก็จะวิ่งโดยอัตโนมัติโดยที่เรามีเบรกช่วยโดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่งนะครับรถก็จะวิ่งได้อัตโนมัติเลยโดยที่เราล็อกความเร็วของรถเราไว้เท่านั้นเองนะครับเรียกว่าเป็นระบบขับขี่โดยอัตโนมัติเลยนะครับ คอนโซลกลางแอร์แบ็กของเรามีทั้งหมด7ลูกเลยนะครับตำแหน่ง on ก็คือแอร์แบ็กทำงานอยู่ทั้ง7ลูกนะครับ แล้วก็คอนโซลฝั่งผู้โดยสารคนนั่งนะก็จะมีช่องใส่ของได้เล็กน้อยแบบนี้ลูกค้าก็สามารถใส่ของได้เลยนะครับ จอ Sync 4A 12 นิ้วนะครับมีการอัปเกรดมีการอัพซอฟต์แวร์ใหม่นะครับในการใช้งานเนี่ยก็กดที่ ปุ่มการตั้งค่านะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้างโหมดควบคุมนะครับก็มีตำแหน่งของควบคุมเสียงนะครับรายการโทรศัพท์ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับรถยนต์ทั่วไปหน้าจอนะครับการเชื่อมต่อการอัปเดตซอฟต์แวร์ระบบสั่งงานของ Ford หรือโหมด Valet นั่นเองนะครับ Auto Hold ก็คือเบรกมือไฟฟ้ากรณีถ้าเราจอดรถติดไฟแดงเนี่ย เราไม่ต้องมาคอยเหยียบเบรก Auto Hold เขาจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับการตั้งค่าของตัวรถมีอะไรบ้างนะครับ การตั้งค่าการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆก็มีวิทยุรายการโทรศัพท์สื่อก็คือบลูทูธ เราเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์เนี่ยระบบเขาจะไปลิงก์ Apple CarPlay Android Auto โดยอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ การตั้งค่า Air Auto นะครับซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่แล้วก็สามารถเลือกคอนโซลของอุณหภูมิแอร์ได้เลยนะครับหรือจะปรับ manual เราก็สามารถปรับแบบ manual ได้นะครับ เพิ่มแรงลม Max ไล่ฟ้านะครับแล้วก็ Max AC การกินเข้ารถไฟฉุกเฉินลูกค้าก็สามารถกดที่คอนโซลด้านล่างได้หรือสัมผัสที่จอก็ได้เลยนะครับ แท่นชาร์จ wireless นะครับอยู่คอนโซลกลางด้านล่างนะครับ USB Type C มีให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 speed ลูกค้าเนี่ยก็สามารถใช้เป็นเกียร์ manual ได้นะครับนี่ เกียร์ manual คือตัว M ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถ change เกียร์ได้ 6 speed นะครับบวกลบเป็นแบบ Select Shift ที่หัวเกียร์ได้เลยนะครับการใช้งานง่ายๆเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับแล้วก็ระบบ traction control นะครับอยู่ตรงคอนโซลกลางปรับโหมดการขับขี่กรณีถ้าเราจะปรับโหมดการขับขี่เนี่ยเราแค่กดที่โหมดเข้าไปนะครับ ระบบโหมดก็จะปรับให้เราปกติ Eco ลากพ่วงนะครับแล้วก็ถนนลื่น ลูกค้าก็กดที่โหมดได้เลยนะครับในการปรับโหมดออฟโรดหรือขับทางเรียบนั่นเองนะครับระบบเซ็นเซอร์รอบคัน เราสามารถจะปิดระบบเซ็นเซอร์ก็ได้กด off นะไฟก็จะขึ้นว่า off คำว่าปิดระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เรียกว่าช่องวางแก้ว 2 ช่องฝั่งผู้โดยสารคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะครับภายในเป็นสีดำด้านบนก็จะเป็นสีเบจสำหรับรุ่น Everest Sport นะครับ ไฟตกแต่งห้องโดยสารอยู่ด้านบนทั้งหมดเลยแล้วก็ช่องใส่แว่นตานะครับเซ็นเซอร์ด้านบนเนี่ยก็จะวัดแสงอัตโนมัติกรณีถ้าเราขับกลางคืนเนี่ยเซ็นเซอร์วัดแสงเขาจะเปิดไฟเราอัตโนมัติกลางวันก็จะดับอัตโนมัตินะครับแล้วก็มี lane keeping ในการกะระยะกะตัวเลนถนนนั่นเองนะก็เรียกว่าเซ็นเซอร์ด้านบนแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านล่างนะครับด้านบนคือ lane keeping ด้านล่างคือเซ็นเซอร์กะระยะกับรถคันหน้านะครับ สำหรับพี่ๆเพจทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของรุ่น Everest Sport คันนี้เพิ่มแพ็กเกจอีกแค่ 58,000 เท่านั้นเองจะได้ระบบปลอดภัยแบบรุ่นท็อปสุดเลยนะครับคันนี้ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านนะครับก็เจอหน้าเซลล์กับลูกค้าเจอหน้าการวันรับรถนั่นเองนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย 100% นะครับไม่ต้องกลัวเลยสำหรับลูกค้านะครับวันนี้ผมมีรถรุ่น Everest Sport มาให้พี่เพจได้ชมการแต่งสวยๆแบบนี้นะครับอยากได้แบบนี้ก็ทักมาได้เลย ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนะมีหรือช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะครับโทรด่วน 065-212-0806 นะครับโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือทักแชท inbox มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรแต่งสวยๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้พี่ๆเพจได้ชมกันคลิปนี้สวัสดีครับ